คนเนี้ยจอมประธานพรรคกาดหน้าตาดีสาวตึม เล่นบอลเป็นชีวิตจิตใจ เอาเป็นว่าบอลอยู่ในสายเลือดมันเลยก็ได้ มาดูนี่ไอ้แพ็คตัวฮาประจำพรรคเลย แต่มันมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงชื่อว่าเด๋อแต่จริงแล้วมันชื่อว่าคิม แต่ไม่ค่อยมีใครเรียกมันหรอก พวกมันน่ะชอบชวนกันไปเที่ยวเล่นตะกร้อประจำ ส่วนไอ้สองคนที่เห็นอยู่อ่ะ แก๊งกีฬามันนั่นแหละ ไอ้นอนกับไอ้แม็ก มาดูสาวๆพรรคผมกันดีกว่า คนแรกเลย เลขาสุดเนี้ยบ เนี้ยบทุกเรื่อง แต่ไม่ใช่เลขาคิมนะ เป็นเลขาครีม คนเนี้ยรองประธานพรรคผมเอง ขายขำตลอด แต่มันไม่ได้มาคนเดียวหรอก มันชอบพกมือซ้ายมือขวามันไปด้วย ส่วนไอ้พวกคนเนี้ยเฮฮาตลก ไอ้พวกเพื่อนเยอะ friendly จริงๆ มากลุ่มสุดท้าย เรื่องกิจกรรมอ่ะ ต้องยกให้พวกคนนี้เลย เก่งสุดๆ